ครับพ่อแม่พี่น้องเช้ามื้อนี้สาธิตพามาอยู่ตลาดนัดบ้านนาเหมืองเด้อพี่น้องเด้อมาสามา สวัสดีพี่น้องเฮาสักก่อนนะ
สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับผม
เออ
ไอ้ชาย เด้อ
เออ
มื้อนี้ก็สิชวนพ่อ
โหลครับ
พ่อแม่น้องมา
แม่นอยู่ครับ
มาชม ตลาดนัด งัวนะครับเด้อกับกล้วยครับ
พันหญ้าหยังเนาะ
อยู่บ้านในเมืองครับ
โอ้หญ้าในผมบ่ได้ขายหญ้าในเด้มันอยู่ในเพจเด้ในเพจอันเกียงไก่นั่นเด้
คน กับ มาทางบ้าน มาทางบ้านนี่ก็ได้
เขาบ่แน่ใจผมบ่ค่อยได้เข้าไปถามมันกันนะ ลองเข้าไปเบิ่งในเพจเกียงไก่นั่นนะ
ดีเด้อตะกายเด้อ
ครับครับที่อันผมลงโฆษณานี่ลูกเพิ่นขายแล้วไปเพิ่นขายกันละมั้ง เสียโต้เสียโต้ เสียโต้งมันบ่ ขายแล้วไปนี่ โอ้ แม่ลูกบ่ โอ้งัวเดียวเนาะมันสมแล้วไปแล้วนี่ ถามลูกสาวมันสมไป พี่น้องสาธิตไปถามดู เป็นงัวออกสีดำพี่น้อง แข้งขาก็ดีอยู่พี่น้องเล็บดีอยู่ โอ้ เป็นงัวมี สมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ความสูงก็135 135บวกบวก เป็นงัว มันสมแล้วบ่
มันสมแล้ว
โอ้สมไปแล้วเนาะ
แต่
แต่ยังบ่ผ่าน ใบบ่มี
ใบมีอยู่แต่ว่าเฮียแล้วจะ
โอ้ใบมีเฮียอยู่
มันเฮีย
โอ้ สาธิตว่าใบสมแล้วใบมีเฮียใบเฮีย
ใบเฮีย
โอ้จักบาทละสาถามเพิ่นดู
จักบาทดิ ของคิดลง
เสียโท เออสาธิตถามเข้าไปใกล้ๆเพิ่น เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆเออนั่นแหละ
อันไหนก่อนว่าจังไหนว่าจังไหน
จักบาทราคาเพิ่น
39,000
39,000โอ้เป็นงัวสมเรียบร้อยเนาะ
สมเรียบร้อย
ความสูง135ฮอด4เนาะ
ร้อย
ว้ายว่ามัน140
104เนาะ
140
140เป็นงัวลูกแรกบ่ท้องแรกบ่
ครับครับ
งัวท้องแรกสาวแม่สาวม่านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ต่อได้
ต่อหน่อยพี่น้องห้อยโต้ง เบอร์โทรติดต่อ
09 333 86 39
863
96
96พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาต่อเอาแม่สาว เขาเลี้ยงพี่น้องเขาเลี้ยงอยู่เขาเลี้ยงอยู่
หวานเตา
เนาะหูดีพี่น้องจับใบได้ เล็บก็ดีเล็บก็งามพี่น้องเล็บดีอยู่ สมแล้วเรียบร้อยพี่น้องไม่ต้องสมอีกเพิ่นว่า ใบเพิ่นใบมันใบเฮียเนาะ
ใบยังเพิ่น
โอ้ใบน้ำเพิ่นมีใบเรียบร้อยใบประกันท้องเรียบร้อยพี่น้องมาโหลดโทรมาโหลดพี่น้องมาต่อเอา เนาะเป็นแต่ซื้อพี่น้องได้ล่ะ นี่บ่ ดอก
โอ้ยเบิ่งดูพุ่นยัง45,000 50,000 กว่าพุ่นเนาะ
อันนี้เพิ่นเว้า40,000ข่อยเว้าให้40,000บ่ได้เพิ่นว่าข่อยเบิ่งแต่ งัวแม่สาวผสมแล้วเพิ่นว่ามันท้องแล้วเบิ่งแต่หัวนมก็รู้แล้วถอยแล้ว ธรรมดางัวสาวท้องแล้วหัวนม
ซ้ำนั่นเจ้ายัง40,000 กว่า
หัวนมมันเป็นไงเจ้าจะไปเปรียบเขา
เว้าถึงเว้าถึง
เออแม่นเว้าถึงแต่ว่าคนเบิ่งมันบ่ถึง
แม่ลูกพี่น้องงามๆเป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง ได้กันแล้วไปล่ะ ยังต่อกันอยู่เนาะ
บ่แล้วมันอยู่นำผู้ซื้อแยกลูกแยกแม่มันเขาอยากได้
โอ้เขาสิแยกกัน
เขาอยากได้21,000ข่อยบอกว่าเราบ่แยกบ่ได้เขาว่า50 52
รถ55คือใครบ่ได้ครับ
โอ้
แม่มันนั่นก็ ลูกมันนี่มันก็ได้
ข่อยว่าได้อยู่32อันนี้ให้ไป23
เนาะ
ของ35เจ้าก็สิไปบ่ได้บ่แม่มัน นั่นนั่นอยู่ได้แม่มันนั่นเทิงสูงเทิงยาวเนาะ
คือบ่ได้ครับกันรถ55
ลูกก็ดีลูกก็มุกดีอยู่
อีหลีเด้คัน
มุกงาม
ลูกงามอยู่ แต่ราคา55ในสนามเนาะ
ปนกันหรอก
ฮะ
มันปนกัน
เอาคือบ่แยกออกเบิ่นได้ไหม
บ่ให้มันปนจ้ะ
โอ้ย
เหนื่อยมันนอน
นั่นมันเหนื่อยยืดมันนอนลงแล้ว เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องเป็นตะเลี้ยงอยู่ดิ กล้วยพี่น้องกล้วย แม่สาวบางหุ่นนี่
แม่ลูกที่สองแล้ว
โอ้ลูกสองเนาะ สมบางหยังไป สมเบิ่มกลางทง
บ่สมกลางทงเลย
บ่มกลางทงพี่น้องมันสูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
ห้อง33,000ตัวนี้
ความสูงเด้ สูงเท่าไหร่ความสูงมัน
130
สูง130พี่น้อง สูง130ความสูง130มันได้ยักเดือนละม่านทอง
5 เดือนแล้ว
5 เดือนเนาะ เล็บมันอยู่ในขีดตมพี่น้องมันเบิ่งบ่ได้ดอกเล็บมันในขีดตมเอาขึ้นมาข้างนอกพี่น้อง ราคา33เนาะ นี่พี่น้อง เออ นี่พี่น้อง เล็บดีอยู่เล็บดีอยู่พี่น้อง พกหาง มันเป็นควายบ้านๆกับซ้ำนี่แหละเนาะควายบ้านเนาะ เสียคือควายพ่อพันธุ์มันบ่คือเด้ ราคา33,000ต่อได้หลายเนาะ
ต่อได้อยู่
ต่อได้พี่น้อง ส่งฟรีถึงที่เลย ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์โทรเฮา
พ่อพันธุ์มัน
เบอร์โทร
นี่พ่อพันธุ์ 065
065
306
306
9313
9313พี่น้อง
พ่อพันธุ์
ไม่ห้อยหุ่นเลยพี่น้องอันนี้ของนายห้อยตีบ่นี่อ่างตี
31บ่ฮอด33
เออพ่อพันธุ์พี่น้องเอามันขึ้นใหญ่กว่ากัน31กับ33
กับ33คือใหญ่
เนาะใหญ่กว่ากันเนาะอันนี้33มันมีหีเนาะ อันนี้บ่มีหีมันก็บ่ได้ราคาแล้วเนาะ ราคา31,000ผู้ใดต้นการโทรมาเลยเนาะส่งฟรีฮอตเทนให้กันเนาะ
บ่ได้ส่งฟรีเลย
บ่เอ้า
เอาฝากไปนี่
โอ้ฝากเอาเงินไปก็ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าหันซื้อแม่เนี่ยมันก็สิแถมแม่บักนี่ให้ฝากไปว่าซั่น
เอาไปพอพัน
พอพันโลดนี่
ลูกบ่เก้าเจริญแล้วเนี่ย เอาเอียงลงต่ำๆ
เล็บ เล็บงามเล็บงามพี่น้องเล็บงาม
โอ้นี่ก็ใหญ่แล้ว
ความสูง120บ่
ไป140
โอ้
คนบ่คน
104ว่าซั่นเพิ่นว่า
แล้วเดี๋ยวเจ้าวัดจับกล้วยนะแล้ว
เออ
ผู้จับ105
128นี่ละ103อ๋อ103พี่น้อง103ฮะ
103ได้
103ได้บ่สา
103ได้
103ได้เนาะ
เป็นผู้เว้า
ราคา31,000ต่ออะไรเบิดมื้อ เบอร์โทรเด้สา
เบอร์บอกเบอร์โทร
เบอร์โทรเจ้าเบอร์โทรเจ้าเบอร์โทรเจ้า เบอร์โทรเจ้าห่วยอ้าวเจ้าสิไปใส่เอา
เบอร์โทรบ่มีบ่มีเบอร์โทร มันต้องเบอร์โทรผู้สาวจังสิเอาจังให้อันผู้สาวมักปานหยัง เออ
โอ้ยผู้สาวขอเบอร์โทรก็มาให้ดิ
31,000พี่น้อง พี่น้อง สาธิตสิพามาเบิ่งควายดอน ลูกบักแก้วฟ้าได้สา 7A บ่ 7D บ่
มันไหนบ่
มีแล้วเนาะ มีใบมีหลอดเรียบร้อยความสูงเท่าไหร่สา
ร้อย
103เนาะ เป็นควายดอนบ่ อ๋อควายเผียกกับควายดอนมันเป็นเรื่องเดียวกันบ่ โอ้อันเดียวกันสาธิตว่า ควายเผือกพี่น้อง แม่มันก็สมไปแล้วแต่ว่าสมดอนคือกัน
สมนั่นแม่มัน
สมดอนนี่พี่น้องลูกบักแก้วฟ้าหน้าห้ำ นี่ลูกเพิ่น โอ้งามมีเลยพี่น้อง โตกลมอุลุดเนาะ เบิ่งกกหางมันแน่สา กกหางมันเป็นควายพอควายลูกพอพันธุ์เนาะลูกแก้วฟ้าพี่น้อง บ่มีเม็ดถั่วดำบ่มีเนาะ ราคาเพิ่นห้อง170,000พี่น้อง170,000เป็นงัวในห้างท็อปเด้อพี่น้องเด้อ ตัวแอดเขาเจ้าเลิกตลาดเจ้าบ้านประจำเนาะ
โอ้ยจะว่าผมมันบ่ฮอด
เอาบ่ฮอดตัวไหน
อันเลิกตลาดจังไดเรามาโลด
แม่นน่ะเนาะ
มาผูกใต้พี่อันตัวแอดผูกไว้ใต้พี่
เอาสูงๆมันเป็นไง
โอ้ยมันต้องสูงยังไงติ
มันเป็นไงนะ
บ่
ไอ้
ขาย
ขายตลอดเนาะ
จักบาทแล้วนี่เศร้าเท่าไหร่
ตัวนี้บ่
เออ
โอ้ตัวไหนบ่
เออตัวนี้เศร้าบ่
อ๋อตัวนี้25
เศร้าหาตัวนี้ดิ
ตัวนี้บ่
เออ
อ๋อ32
32,000
โอ้ยเบิ่งแน่เว้ย
เอาของเขานั่นตัวนั้น31ขึ้นตัวบกหน่อยๆหนึง
ใส่
อันนี้
โอ้ยจักว่าไอ้เจ้าดอกอันน่ะ
บอกของเจ้า32เนาะ
แม่น
โอ้
หักว่า
คือมาสวยแท้
อุ้ยเฮ็ดจังไดเนาะนอนตื่นสาย
เอาตื่นสายคนนอนหลายหม่องเนาะ
เพราะว่าฮะ
เพิ่นจับเชือกอยู่จับอยู่ เพิ่นจับอยู่
จับยังจับประกาศตัวดอกมีสู้นี่
ได้ลูกน้องกูหลายเห็นว่าก็ดี
ยังหาพัน
มันคนละหุ่นอยู่เด้อ ต่อเพิ่นมันเหือพูดออกบ่ได้
32พี่น้อง
มันเป็นเท่าไหร่
แม่นี่25เพิ่นว่า
บ่เฮ็ด
นั่น
ขาดทุน
บายอยู่ว่าตัวนี้เนาะ
เฮ้ยมันขาดทุน
ขาดทุนหลายติหัวหน้า
เอาย้อนเท่าไหร่
บ่แม่นขาดทุนเฮ้ย
เอาเว้ย
ขาดทุน
โอ้
มันเป็นเงียนแล้วเป็นเงียนแล้วเป็นเงียนแล้ว
ย
เอาป๋องไม้โลดมันเงียนแล้วเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยโควิดแฮงระบาดอยู่
มันขาโควิดตอนนั้น
ขาโควิดติ
แม่น
32 เพิ่นว่า
เอาก็จะ
ค่อยในหอยแอด
บ่แม่นก็จะให้รถสาวขึ้น
หมู่เขาเลิกตลาดเราจังมาแต่ยามใดก็ยามนั้น
เอา8,000เด้อ
เอาไว้ก่อน
18เดี๋ยวบ่หัวหน้า
เออ
เดี๋ยวไปใส่เช้านี่นะ
โอ้
แม่นแล้ว
เอาไปออกพรรษาเลยเนาะ เพิ่นจะเอาไปออกพรรษานี่นะ18นะ
ไปให้บ่เอาไปบ่แม่นว่าต่อกันเนี่ยไปรุดร้อยเดียว 8,000นั่นไป
บ่แม่นบ่ เอาไว้โลด มันขายบ่ได้
ฮะ
ขายบ่ได้
รุดร้อยหนึ่งไปหัวหน้า อย่าขาเขินดินบ่
ใหญ่กว่านี้ลงมาแล้ว
โอ้ย เพิ่นว่าใหญ่กว่านี้ยังหลบมาแล้วเพิ่นว่า
โอ้ย
มาซ้ำนี่ติ
เฮ้ย
โอ้ยได้แงนเบิ่งหน้า
เฮ้ย
ถ้าไปที่เดี๋ยวเมื่อ
ยังว่าซักอายุนะซัก
เป้ามันบ่ สูงๆนี่แฮงเป้าชัดเจนเนาะ
โอ้ยจับปลาอะไรก็
โอ
ยำเลย้แล้ว
ยน้ำเลยมันบ่ สูงกว่านี้ก็ล้มมาแล้วมันบ่
ยังว่าว่ะ
ผมเอาแล้ว17
17 18 18แน่อย่าว่า17หลาย
บ้าไปจ้ะ
นี่พี่น้อง ในห้อยเพิ่นจะได้เซาหาแต่ว่าผู้ซื้ออยากซื้อ17 18เพิ่นยังต่อรองกันอยู่
มันบ่ได้สอนบ่ได้ขายบอกมันแล้วเลย
โอ้มองขาย 2,000
อ่ะ แม่น บ่เอาไว้ซื้อ
ถ้าบ่ได้2,000เนี่ยเอาไว้ก่อนเพิ่นว่า
บ่เอาไว้ก่อน
เอาตาตอง
มาผู้ใหม่มาจับเอาแม่2,000
เอาสาวสอง
เพราะว่าคนมาสาย
นั่นนั่นรักเท่านั้นนั่นรักเท่านั้นนั่น ข้างหลังหลัก
หาเข้าห้องน้ำก้นปวดปวด
โอ้ยไปเขาเอาเงินตะกอน7,000
เอาเงินซะก่อนเนี่ย
บ่เอาเงินซั่นน่ะ
บ่จะได้ตัวได้ล่ะ เจ้าบ้านเราหัวหน้านี่
ผู้ของห่างกันดี
โอ้ห้องจันดีดิ
47พันห้อง47
แม่ลูกนี่บ่ โอ้พี่น้องแม่ลูก47,000ลูกตัวแม่ตัวผู้เหรอ
ตัวผู้
ลูกผู้เนาะ ลูกจักตัวเหรอหัวหน้า
ลูกแรกเลยครับนี่
โอ้เป็นหัวลูกเรียกพี่น้อง
ลูกแรกลูกเอาจังซี่ได้บ่
47
ห่างกันดี
47 47แม่สูง104เพิ่นเด้พี่น้อง ราคา47
เขาได้หมองขายได้
แข้งขาก็ดีอยู่พี่น้องเล็บดีอยู่
นี่
ราคา47นี่ต่อรองได้เนาะหัวหน้าเนาะ แม่สมไป
ยังครับลูก
แม่ท้องว่างแม่ท้องว่างลูกยังเลี้ยงนมราคา 47ในห้อยจันดีว่าที่ซื้อ
เอาตาบอยู่นี่ ครับ
อยู่ไสบ้านเฮา
สองดาวครับ
ทั้งสองดาวเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อได้ล่ะ
085
085
755
755
2954
2954เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังหางัวเลี้ยงบ่ได้ก็โทรมาพี่น้อง โทรมาสอบถามมาต่อรองเพิ่น
แม่โจนลูกแรก
ลูกแรกพี่น้องเพิ่นห้องไว้47,000ราคานี่มาต่อได้เนาะต่อเอาเนาะ
ครับ
ต่อเอาพี่น้องต่อเอาท้องว่างแม่ท้องเว้า แม่สูง104พุ่นล่ะพี่น้อง
ด้วย
มาจักตัวละมื้อนี่ มาคมนี่บ่
เอามาครบนี่
คมเดียวนี่เนาะ
มันบ่เป็นเจ็ดด้วยหา
เกือบพอแล้ว4กว่าอยู่
จัดดีคันความ
สี่กว่าพี่น้อง ใหญ่อันนี้เราบ่ซื้องัวใหญ่จักเที่ยพี่น้องพอเราย่านงัวสูงก็เราจะไปใกล้ๆงัวเจ้าแน่
ท่านนี่ก็เพียงเหลืองเล่า
โอ้สูงขนาดนั้นตาเนาะ นี่ก็เพียงข้อพุ่นเนาะ โอ้เรามักแบบนี้พี่น้องรูปลอยลอยลอยพุ่นน่ะรูปดี จักบาทละตา
ถามมันเด้อพ่อนะเขาจอดอน
ซื้อ1,500
ถ้าบ่รู้จัก
โอ้55พี่น้อง 15,500เนาะ มันบ่มีหีเด้เนาะ โอ้ยเป็น
ขายแล้ว15กว่า
15,500เพิ่นว่า ก็สูงเพียงพอเพิ่นเนาะ พี่น้อง งัวน้อยอยู่แต่มันหันสูงเลยพี่น้อง <laughs> สูงเพียงพอเรามักงัวรุ่นนี่แล้วว่าตัวใหญ่หลายมันเอาไปเลี้ยงยากเนาะตาเนาะ โอ้บ่เปียงหญ้าเครื่องสอบก็พอเนาะ เครื่องสอบก็อยู่ได้ จักตัวละอยู่เฮือน
เบิดแล้ว
โอ้เฮาเอาไปซื้อไปแล้วไปเลี้ยงแล้วขายต่อบ่ตา โอ้ซื้อเพิ่นซื้อไปเลี้ยงแต่ว่าเพิ่นบ่มัก เขาจี้เขาไว้บ่ เพิ่นนั่นซื้อแต่งัวน้อยไปเลี้ยงพี่น้อง ฮะ บ่มักเพิ่นบ่เอาคืนให้เจ้าแล้วบาดนี้ ไปเปิดเบิ่งให้ว่าเขาจี้เขาแล้วบ่มัก เขาเจ้าจ้างเฮ็ด1,500พุ่นเฮ็ดเขานั่นเจ้าบ่มักจังใด
ค่าสมอีก
เนาะค่าสมก็3,000พุ่น สวยแล้วเนาะสาวมื้อนี้เนาะงัวบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
งัวมันเบิดพี่น้อง
มันงัวหน่อย
งัวเนี่ยหน่อยตลาดบ่ใหญ่พี่น้องแต่หลังมือมันก็มือหลายก็หลายเด้เนาะ
ตลาดน้อย
เดี๋ยวมื้ออื่นยังพอกันอยู่สว่างเนาะ
แม่นครับ
มื้ออื่นพ่อสาธิตอยู่สว่างเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปดีมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปดีมื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ